ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดสสพรรคเพื่อไทยและพรรคส้มยกเข่งลงชื่อแก้รัฐธรรมนูญช็อกหลักฐานสมัยประธานชวนพบขัดคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญและวันนอร์ส่อโดนฟ้องปปช.จากกรณีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยดูเหมือนว่ากำลังจะแท้งก่อนคลอดค่ะท่ามกลางการจับตาว่าจะมีพรรคร่วมใดอีกที่จะมีการกระโดดหนีขณะที่ก็มีข้อกฎหมายที่ต้องติดตามกับการเอาผิดสสที่มีการลงชื่อและร่วมกันโหวตลงมติด้วยล่าสุดวันนี้ค่ะ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คอลัมนิสต์ชื่อดังของไทยโพสต์ค่ะอย่างผักกาดหอมก็ได้มีการออกมาเผยแพร่บทความเกี่ยวกับกรณีของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งก็มีข้อมูลที่น่าสนใจบางช่วงระบุว่าเบื้องต้นพรรคการเมืองใหญ่ทั้งสองพรรคคือพรรคส้มกับพรรคเพื่อไทยเห็นพ้องกันว่าปล่อยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไว้ไม่ได้ต้องฉีกทิ้งแต่วิธีการต่างกันนิดหน่อยข้อเสนอของพรรคส้มและพรรคเพื่อไทยระบุเหมือนกันก็คือให้มีสสรมาจากการเลือกตั้งทั้งสองร่างเข้าไปอยู่ในระเบียบวาระของสภาแล้วคำถามคือกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เริ่มต้นขึ้นหรือยังที่ต้องมีการถามเพราะว่ามีเงื่อนไขสำคัญที่ต้องคำนึงถึงนั่นก็คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วินิจฉัยว่ารัฐสภามีหน้าที่และอำนาจจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้โดยต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้ลงประชามติเสียก่อนว่าประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่และเมื่อจะทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วต้องให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบหรือไม่กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วต้องถามประชาชนตอนไหนว่าอยากได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเปล่าก่อนที่สสจะเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสภาหรือหลังจากร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญพร้อมที่จะพิจารณาวาระที่หนึ่งแล้วพูดง่ายๆก็คือเข้าไปอยู่ในกระบวนการของสภาแล้วลองใช้สามัญสำนึกพิจารณาเรื่องนี้ดูครับหากจะบอกว่าสสยัดร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสภาไปก่อนแล้วค่อยถามประชาชนทีหลังว่าอยากได้หรือเปล่าก็ไม่เห็นเป็นไรซึ่งปัจจุบันมันอยู่ในสภาพนี้นี่คือการลัดขั้นตอนไม่เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่เป็นการทำความผิดสำเร็จแล้วใช่หรือไม่ถ้าผิดแล้วใครรับผิดชอบก็บรรดาสสที่เข้าชื่อขอแก้ไขรัฐธรรมนูญของทั้งสองพรรคการเมืองข้างต้นนี่แหละครับหากถูกเชือดยกก๊วนจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับเพราะก่อนที่จะเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสภาก็ยึกยักกันอยู่พักใหญ่ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไม่กล้าบรรจุร่างดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาเพราะเกรงว่าอาจกระทบกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาจึงนัดประชุมและลงมติด้วยเสียงข้างมากด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย สองร้อยสามสิบสาม เสียงไม่เห็นด้วย หนึ่งร้อยสาม เสียงและงดออกเสียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เสียงให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอให้ทำการวินิจฉัยอีกครั้ง สิบเจ็ด เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาด้วยมติเอกฉันท์ เจ็ดต่อศูนย์ โดยให้เหตุผลว่าการบรรจุวาระการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเป็นหน้าที่และอำนาจของประธานรัฐสภากรณีนี้ไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาทำไมสมัยประธานชวนไม่บรรจุร่างแก้ไขเข้าสภามาสมัยวันนอร์กลับบรรจุงานนี้ถ้าตายคือตายยกเข่งนะครับนั่นเองค่ะที่ทำให้ทีมข่าว The Critics ได้มีการตรวจสอบถึงกรณีดังกล่าวในสมัยที่ประธานชวนค่ะก็พบข้อเท็จจริงว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาวาระร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจำนวน สิบสาม ฉบับที่มีนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมซึ่งนายชวนไม่บรรจุวาระร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก ของพรรคเพื่อไทยเนื่องจากขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญโดยนายชวนได้มีการชี้แจงไม่บรรจุวาระร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก ของพรรคเพื่อไทยว่ามีการเสนอญัตติมีแนวปฏิบัติในการพิจารณาบัญญัติโดยให้รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคือนายสุชาติตันเจริญทำหน้าที่กลั่นกรองนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่สภาดูแลญัตติไม่ต้องผ่านให้ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของรัฐสภายกเว้นเรื่องใดที่เห็นว่าสำคัญจึงให้ที่ปรึกษากฎหมายของรัฐสภาพิจารณาอีกครั้งว่าจะวินิจฉัยอย่างไรกรณีรัฐธรรมนูญที่ฝ่ายค้านเสนอก็เช่นเดียวกันเมื่อบรรจุไม่ได้ก็ไปสู่ที่ปรึกษากฎหมายพิจารณาซึ่งมีมติว่าบรรจุไม่ได้จึงได้มีการเสนอถึงตนเป็นคนสุดท้ายไม่มีวัตถุประสงค์หาเรื่องที่จะไม่รับบรรจุเพราะมีหมวด สิบห้าทับหนึ่ง คือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งมีมาตรา สองห้าหกทับหนึ่งทับสอง ไปเรื่อยๆผมใช้ความรอบคอบมากเพราะรู้ว่าผิดพลาดแล้วเสียหายเมื่อดูแล้วพบว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปแล้วการที่มีหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ย่อมเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ และให้ไปทำประชามติก่อนว่าประชาชนประสงค์ให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เราต้องยึดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีผลผูกพันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลคนเหล่านี้ไม่ใช่ไม่รู้จบกฎหมายมาและทำงานในรัฐสภาตลอดมาจึงมีความเห็นว่าไม่บรรจุเพราะถ้าบรรจุก็เหมือนเดิมที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนอกจากนี้ค่ะนายชวนยังกล่าวอีกว่าตนต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา สอง สามสี่ ไม่ต้องการให้ปปช.มาสอบตนเรื่องของการทำหน้าที่ ไม่อาจจะไปละเลยเรื่องนี้ช่างหัวเถอะบรรจุวาระให้ทุกฝ่ายพอใจมันไม่รับผิดชอบตนสำนึกต่อหน้าที่ปฏิบัติถ้าผมท้าทายศาลเท่ากับผมไม่ยึดความผูกพันศาลรัฐธรรมนูญถ้าเป็นเช่นนั้นผมทำผิดรัฐธรรมนูญแน่
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ